สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องของ ข้อมูลแบบ list นะคะ นี้เราก็มาเริ่มดูว่าเขาบอกว่า list เนี่ยนะคะเป็น รายการหรือชนิดของข้อมูลนะ ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เรียงกันเป็นลำดับ นั่นก็คือว่าถ้าเราสมมุติว่า เรามีตัวแปรอันหนึ่งให้เท่ากับ list นะคะเราดูง่ายๆว่าในการกำหนด list นั้นเนี่ย list จะอยู่ภายใต้ เครื่องหมายวงเล็บ ก้ามปูเปิดปิดนะคะนะแล้วก็สมาชิกแต่ละตัวเนี่ยนะคะจะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามี เครื่องหมายก้ามปูเปิดปิดเฉยๆเนี่ยโดยที่ข้างในสมาชิกว่างเอาไว้ อันนี้ก็จะหมายถึงว่า empty list หรือว่า list ว่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกที่อยู่ใน list เนี่ยนะอาจจะเป็น ข้อมูลประเภทเดียวกันก็ได้ หรือต่างข้อมูลก็ได้ เรามาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวแรกนะคะ หรือ index ที่0หรือตำแหน่งที่0เนี่ยเป็น จำนวนเต็มหรือ integer 1นะเป็น int 1นะ ตัวถัดมาก็คือตำแหน่ง ที่1นะคะก็เป็น string a เวลามันนับตำแหน่งเนี่ยมันจะเริ่มจากตัวแรกก็คือ 0 1 2 3 ไล่ไปจนกระทั่งถึง length -1 length ก็คือ จำนวนสมาชิกหรือความยาวสมาชิกใน list นั่นเองนะคะนั้นในตัวอย่างอันนี้จะเห็นว่าเราลองมานับดูนะว่ามันมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ก็จะเห็นว่า 1 2 3 4 5 อันนี้ก็คือว่า ตัวที่ตำแหน่งที่ 0 1 2 3เนี่ยตำแหน่งที่3เนี่ยนะคะมันเป็น list ย่อยก็คือ list ซ้อน list อีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่า เวลาเรานับตำแหน่งก็คือเริ่มจากตำแหน่งที่ 0 1 2 3 4นะถึงจำนวนสมาชิกที่ -1นะคะนะ หรือ เราสามารถนะคะ นับ จาก ตำแหน่งตัวข้างหลังสุดนะคะเริ่มที่ -1แล้วก็ ลดลงมาทีละ1ก็คือ -1 -2 -3 -4 -5ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เรานับ รู้ว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่ใน list แล้วนะคะนะ เพราะในการหาจำนวนสมาชิกภายใน list มีเท่าไหร่หรือขนาดของ list เท่าไหร่เราใช้คำสั่ง length หรือว่า len นั่นเองนะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อของ list นะคะเพราะฉะนั้นในตัวอย่างเนี่ยนะเรากำหนดให้ data คือ list ดังกล่าวเนี่ยเราก็จะได้ว่านะคะ ตัว สมาชิกนะคะใน list ที่ชื่อ data เนี่ยมีอยู่5ตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราทราบ index หรือว่าดัชนีนะคะในการนับข้อมูลใน list แล้วเนี่ยนะเรามาดูว่า operator หรือตัวดำเนินการใน list เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ครูขอจะทวนอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้เราก็ดูผ่านไปเป็นการนับสมาชิกอันนี้ทำได้แล้วนะคะ จำนวนสมาชิกที่อยู่ใน list เนี่ยนะคะ มี เครื่องหมายคอมมาคั่นใช่ไหมเราสามารถใช้คำสั่ง for I in list ได้ นะคะนะอันนี้ก็คือว่า i เนี่ยจะหมายถึงสมาชิกในแต่ละตัวใน list นะคะ เพราะนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากำหนดให้ data เท่ากับ list ของ 1 2.5 แล้วก็ boolean true ใช่ไหมแล้วเราบอกว่า for item in list เนี่ยนะคะ item มันก็คือจะหมายถึงสมาชิกแต่ละตัวนะคะที่อยู่ใน list เพราะนั้นคำสั่ง for I in list เนี่ยนะคะแล้วเราลอง print item นะคะออกมาดูว่า item ของเราคืออะไรนะคะเพราะนั้นอันนี้เราก็จะเอาไว้ใช้ นะคะในการสร้าง list ก็ได้หรือในการเพิ่มสมาชิกหรือว่าในการกำหนดหาสมาชิกแล้วแต่โจทย์กำหนดนะคะนะ อันนี้ก็เป็นในรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าเราใช้คำสั่ง for I in range นะคะคำสั่ง for I in range เนี่ยนะคะ ในช่วงตอนนี้เราก็ต้องกลับไปทบทวนใช่ไหมเรื่องของ loop ว่า คำสั่ง for in range เนี่ยมันยังไงนะเพราะฉะนั้นคำสั่งเนี่ยบอกว่า for index in range length ของ data ตอนนี้ data มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 5 ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้น in range 5 แปลว่าโดย default ก็คือเริ่มต้นจาก 0 ถึง ตัวที่ length data -1 ถูกไหมก็คือ 0 ถึง 4 นั่นก็คือเอาตำแหน่งที่ เท่าไหร่คะ index ก็หมายถึง 0 1 2 3 4 นะคะ วนลูปไป 5 ครั้งนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทราบนะคำสั่งที่ใช้ต่างกันระหว่าง for I in list กับ for I in range ของ length ของ list นะคะ ตัวดำเนินการมีอะไรบ้างนะคะ list เท่ากันนะคะ เราก็ดูว่ามันก็จะโยงในส่วนของ ที่อยู่นะหรือลิงก์ไปที่ในตัวข้อมูลนะคะ อันนี้ครูจะไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะว่าเราถือว่าเราเรียนในห้องเรียนแล้วอันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ list เอามาบวกกันได้ก็เหมือนกับการเอา list มาต่อกันนั่นเองนะคะ ในภาษาศัพท์คอมพิวเตอร์เราจะเรียกว่าเป็น concatenate นะคะ เอามาต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นการบวกของ list คือเอา list มาเขียนต่อกันนะคะ ฟังก์ชัน นะในเมื่อเป็นฟังก์ชันมันจะมีวงเล็บเปิดปิดด้วยเรามาดูนะคะ บอกว่าเดิม list เนี่ยนะคะมี data อยู่แล้วนะ แล้วก็บอกว่า dot append เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน append คือหมายถึงว่า เอาสมาชิกนะคะที่อยู่ภายในเครื่องหมายวงเล็บเนี่ยเอามาต่อท้าย list นะคะ append ก็คือเอามาต่อท้าย list เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาต้องการเพิ่ม 10 ใช่ไหมเป็น integer เป็นจำนวนเต็มเข้าไปนะคะนะ Insert นะคะ insert จะมี argument อยู่ 2 ตัวคือตัวแรกคือ index หรือว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ โดยเริ่มจาก0นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือว่าบอกตำแหน่งที่ 1 ก็คือเอา insert ก็คือแทรกเข้าไปเลยนะ เหมือนกับแซงคิวเนี่ยนะแทรกเข้าไปเลยที่ตำแหน่งที่ 1 นะคะ ด้วยค่าก็คือจำนวนจริง 2.5 นะคะนะมันก็จะได้แผนภาพอันนี้ออกมา append ต่อท้ายแถวนะคะ insert ก็คือบอกว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ sort sort ก็คือเรียงข้อมูลนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าข้อมูลที่จะเรียงได้เนี่ย ก็ควรจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในประเภทที่ใกล้เคียงกันและเปรียบเทียบกันได้ เช่นจำนวนเต็มกับจำนวนจริง หรือ string ด้วยกันใช่ไหม string มันเปรียบเทียบกันได้นะคะงั้นอันนี้พอเราสั่งว่าชื่อตัวแปร list ใช่ไหมแล้วก็ dot function sort นะแล้วก็วงเล็บเปิดปิดก็คือจะเรียงจากน้อยไปมาก แต่ถ้าอยากจะให้เรียงจากมากไปน้อยก็ต้องวงเล็บด้วยนะคะ reverse เท่ากับ true นะคะพอเราใส่ว่า reverse เท่ากับ true reverse ก็คือแรงตรงกันข้ามมันก็จะเรียงจากมากไปน้อยนะคะ ถ้าสมมติเกิดว่าเป็น string ด้วยกันเนี่ย ก็เป็นไงคะ เอา string ตัวเลขขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรตัวใหญ่ แล้วก็ค่อยตัวอักษรตัวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย string ค่าที่น้อยก็คือ string ตัวเลขนะคะ แล้วก็ตัวอักษรตัวใหญ่ แล้วก็ค่อยตัวอักษรตัวเล็ก เพราะนั้นอันนี้มันจะเรียงตามค่าของ ASCII code นะคะถ้าเกิดใช้ฟังก์ชัน dot reverse นะคะ dot reverse ก็คือกลับใช่ไหมหน้าไปหลังหลังไปหน้านะคะไม่ได้ sort นะ reverse ก็คือกลับตำแหน่งเอาหัวมาท้ายเอาท้ายไปหัวนะคะนะเราลืมนะพวก sort นะคะ พวก append ใช่ไหม insert reverse ทั้งหลายเป็นฟังก์ชัน เพราะนั้นมันจะต้องมีวงเล็บเปิดปิดด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็คือชื่อตัวแปร list แล้วก็ใช้ว่า dot function แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนั้น แล้วก็ข้างในมันก็จะมีค่า default rate ของมันหรือ option อะไรก็แล้วแต่นะคะมาแทรกเข้าไปละ เพิ่มเข้าไปละนะคะ append ต่อท้ายใช่ไหม insert แทรกเข้าไปละ ลบบ้างนะคะ ลบก็ใช้คำสั่งว่า del นะคะ ในวงเล็บก็คือระบุไปนะว่าจะเอาในลบออกจากตัวแปร list เนี่ยที่ชื่อว่า data ตำแหน่งที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหมเพราะนั้นก็คือตำแหน่งที่ 1 ก็คือ boolean true ก็คือเอา true ออกไปนะคะนะ ทีนี้เราสังเกตว่านะคะการที่เราสั่งว่า data คือชุดตัวนี้นะคะแล้วเราก็บอกให้ data 2 เท่ากับ data การที่เท่ากันนี่เหมือนกับว่ามันเป็นการลิงก์ไปที่ตัวนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลบตัวนั้นออกเนี่ยมันจะกระทบกระเทือนไปด้วยในการใช้คำสั่งเท่ากับตรงนี้ก็ระวังนะคะนะ หรือว่าใช้ว่าลบทั้ง list ไปเลยนะก็ไม่ต้องระบุว่า index ที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เอามาประยุกต์ใช้เรารู้ว่า string มันคือ list อย่างหนึ่งใช่ไหมคะของสายอักขระหรือว่าไอ้ character เพราะนั้นก็ ข้อความที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดเป็น string เนี่ยก็นับเป็น character เท่าไหร่คะตำแหน่งที่ 0 1 2 3 ไปจนถึงนะคะความยาวของ string อันนั้นลบ1นะคะหรือนับจากข้างหลังก็ไปเลยนะลบ1แล้วก็ไล่ลงมาลบ2ถึงลบ length ของ string อันนั้นเหมือนกันนะเหมือนกับ list เพราะว่า string คือ list ของ character นะคะ คำสั่งที่ใช้มีอะไรบ้างมี strip นะคะ strip ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันมี string ช่องว่างข้างหน้ากับช่องว่างข้างหลังเนี่ยพอเราใช้คำสั่ง dot strip แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเนี่ยมันก็จะตัด นะคะ ช่องว่างหรือว่า blank ที่อยู่ข้างหน้านะคะ string แล้วก็ข้างหลัง string ออกแต่ว่า blank ตรงกลางไม่เกี่ยวไม่ยุ่งนะคะตัดนะถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ยจะตัดเฉพาะนะคะ blank ที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะ ต่อมานะคะฟังก์ชัน split split ก็คือว่าแยกออกเป็น string ย่อยนะคะถ้าเกิด split วงเล็บเปิดปิดเฉยๆก็หมายถึงว่าให้เอา blank หรือช่องว่างเป็นตัวแยกแต่ถ้าเราจะใช้ตัวอื่นก็ต้องใส่ นะคะ argument หรือว่าตัว option เข้าไปอย่างเช่นถ้าจะแยกด้วยจุลภาพจุลภาพมันเป็น string ใช่ไหมก็ต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดหรือแยกด้วย string 2 3 เพราะว่าคำสั่ง split เป็นคำสั่งที่ใช้แยก string ดังนั้นพวกที่เราจะแยกด้วยอะไรต้องอยู่ภายใต้ string เหมือนกันนะคะก็คือต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดเหมือนกัน ดูตัวอย่างนะคะนะเราก็จาก string อันเดียวได้เป็น string ย่อยแล้วก็คือเป็น list ของ string นะคะ list ของ string ย่อยนะคะ อันนี้ก็คือการผลของลัพธ์ของการใช้คำสั่ง ฟังก์ชัน split นะคะนะ ต่อมา slicing นะคะ slicing ก็มี start กับ จนกระทั่งถึงเอามาถึงตัวที่ n ลบ1นะคะ แล้วก็ถ้ามีตัวที่ 3 ก็หมายถึงว่า step จะกระโดดข้ามไปทีละกี่ตัวนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตัวอย่างนะคะนิสิตก็ลองเอาพวกคำสั่งตัวเนี้ยนะคะไปรันดูโดยการใช้กำหนด define data คือ list ตัวนี้นะแล้วเราก็ print นะใช้คำว่า print data แล้วก็ ก้ามปูแล้วก็มี colon นะคะเพราะนั้นเราจะเห็นว่าถ้า index ของมันมี colon นั่นคือเป็นการใช้คำสั่ง slicing นะคะ ถ้ามี 3 ตัวตัวที่ 3 ก็คือเป็น step นั่นเองนะคะ เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าตัวแรกไม่มีใช่ไหมถ้าตัวแรกไม่มีมันก็คือเริ่มจาก index ที่อะไร index ที่0นะคะแล้วก็ ไปจนกระทั่งนะคะถึงทีนี้เราจะเห็นว่า อย่างตัวนี้เนี่ยนะคะเวลามัน นับนะคะ มันจะต้องไปบวก1บวก1ต่อไปถูกไหมถ้าเกิดว่าไอตัว n เนี่ยเป็นไงคะมันน้อยกว่ามันก็จะได้ออกมาเป็น list ว่างนะคะ ต่อมาเราก็มาสร้าง list แบบโดยเขียนวิธีการเขียนแบบ list comprehension ก็คือเราใช้พวกคำสั่ง for in list for in range แล้วก็เงื่อนไข if อะไรเนี่ยอยู่ภายในบรรทัดเดียวนะคะภายในเครื่องหมายของ list ก็คือก้ามปูเปิดปิดนะคะตัวอย่างเช่นเราบอกว่า นะคะก้ามปูเปิดบอกว่าสมาชิกคือ x โดยที่ x ให้ วิ่งจากอะไรคะ1ถึงเท่าไหร่ถึง99นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้ list ที่มีสมาชิกตั้งแต่1ถึง99นะคะ และอันนี้เราจะเห็นว่าเราเอา นะคะการเขียน list แล้วก็ไปผสมกับคำสั่ง for in list นะคะหรือ for in range นะคะและถ้ามีเงื่อนไขก็ if นะ if เพิ่มเข้าไป แล้วถ้าเราในบทถัดไปเป็น for in dict มันก็จะเอามาผสมกันละนะคะเพราะนั้นเราก็ จะต้องตั้งสติแล้วว่าเรื่องของ list ใช่ไหมหรือเรื่องของ dict นะคะ เราดูง่ายถ้า list ก็คือเป็นก้ามปูเปิดปิดถ้า dict ก็เป็นอะไรคะปีกานะคะอันนี้เราลองไป รันคำสั่งพวกนี้ลองรันดูแล้วก็ลองเขียนดูว่าผลลัพธ์มันได้อะไรนะ ถ้าอยากจะสร้างเงื่อนไขก็ หลังจากคำสั่ง for ก็ if ว่ายังไงมันก็จะเอาเฉพาะที่ if เป็นจริงนะคะมาเป็นสมาชิก อันนี้ก็จบละนะเรื่องของ list อันนี้ก็ลองฝึกทำดูนะคะนะ งั้นจะเห็นว่าข้อสอบเราจะไม่ใช่โจทย์ยาวๆอย่างนี้ละนะคะนิสิตลองไป ลองฝึกทำดูนะคะโอเคอันนี้เราก็ทบทวนจบเรื่องของ list ไว้เท่านี้นะคะนะ